ในหัวข้อนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการกำหนดรูปแบบการส่งออก text file การกำหนดรูปแบบการส่งออก text file นี้ก็เพื่อกำหนดรูปแบบของข้อมูลบันทึกเวลา ตามรูปแบบที่โปรแกรมเงินเดือนที่เราต้องการ เช่น การกำหนดให้ส่งออกข้อมูลเป็นปี เดือน วัน ตามด้วยรหัสพนักงาน คุณสามารถกำหนดรูปแบบได้ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราทำการเปิดโปรแกรม Time 2008 ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มบันทึกเวลาทำงานนะครับ เราจะทำการค้นหารายการบันทึกเวลาทั้งหมดนะครับ ของพนักงานทั้งหมดนะครับกำหนดแผนกเป็น Not Service นะครับ ชื่อเป็นทั้งหมดนะครับ ส่วนช่วงเวลาแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ ว่าต้องการช่วงเวลาไหนนะครับเราทำการกดค้นหาครับ ก็จะแสดงรายการบันทึกเวลาทั้งหมดออกมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ส่งออกขั้นสูงนะครับ ในหน้าต่างส่งออกขั้นสูงนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่างเพื่อเตรียมส่งออกไฟล์เป็น text file นะครับ ตัวนี้จะส่งออกในรูปแบบตามโปรแกรมเงินเดือนของเรานะครับ ที่เราต้องการจะให้มีการส่งออกนะครับ เราจะมาเริ่มกันก่อนนะครับ ก็คือ export type นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดรูปแบบนะครับ รูปแบบของไฟล์นะครับ ที่เราจะต้องส่งออก ตัวนี้เราเรียกเป็น text file นะครับ คลิกเป็น text file นะครับ มาแท็บที่ 2 นะครับ แท็บ field นะครับ ในแท็บ field นะครับ ให้เราเลือกข้อมูลที่เราต้องการส่งข้อมูลออกนะครับ ข้อมูลหลักๆที่เราต้องใช้กันก็คือ check time นะครับ ก็คือเป็นส่วนของวันที่และเวลา PIN ก็คือรหัสที่เครื่อง SSN คือรหัสพนักงานนะครับ Sensor Line นะครับ เป็นหมายเลขเครื่องบันทึกเวลาที่ทำการบันทึกนะครับ ในส่วนของฝั่งทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นส่วนของข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการส่งออกนะครับ ส่วนในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นข้อมูลที่เราไม่ต้องการที่จะทำการส่งออกนะครับ สมมติว่าผมต้องการย้ายต้องการ card number นะครับ เพื่อต้องการส่งออกคลิกที่ไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็กดย้ายมาทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาเราต้องการส่งออกนะครับ ตรงคอลัมน์ card number ก็จะส่งออกไปด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ผมไม่ต้องการจะส่งออกนะครับ ก็ส่งกลับที่เดิม ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของแท็บ Field นะครับ มาที่แท็บ Format นะครับ แท็บ Format ในส่วนนี้จะช่วยกำหนดรูปแบบของวันที่และเวลานะครับ เช่น ถ้าคุณต้องการกำหนดรูปแบบวันที่นะครับ ให้เป็นปีเดือนวันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเวลานะครับ เป็นชั่วโมงนาทีและวินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมากำหนดดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่ช่องนะครับ Date Time Format นะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ Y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  นะครับ นี่ก็คือปีนะครับ จะเป็นเลข 4 หลักนะครับ เป็น 4 หลัก แล้วก็ MM ก็คือเดือนนะครับ DD ก็คือวันนะครับ จะมี 2 หลัก แล้วก็เว้นวรรค1นะครับ เว้นวรรค1ช่องนะครับ แล้วก็ตามด้วย HH นี่ก็คือชั่วโมงนะครับ MM นี่ก็เป็นนาทีครับ SS ก็เป็นวินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งในส่วนของการกำหนดรูปแบบของวันที่และเวลานะครับ ก็จะมีการกำหนดเพียงแค่นี้ครับ ส่วน header and footer นะครับ เราไม่จำเป็นต้องกำหนดนะครับ ก็ปล่อยว่างทิ้งไว้นะครับในแท็บนี้ ในส่วนของแท็บ caption นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการกำหนดช่องว่างนะครับของแต่ละข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะมากำหนดรูปแบบตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเริ่มจากวันเดือนปีนะครับ แล้วก็ตามด้วยเวลา แล้วก็เว้นว่าง 2 นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสพนักงาน แล้วก็เว้นว่าง 2 วรรคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สมมติว่าเราจะแก้นะครับ จะแก้ในส่วนของเวทนะครับ คือความกว้างนะครับ เราทำการคลิก Auto Caption นะครับ คลิกเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะทำการแก้ไขได้ เราจะมาดูที่ Check Time ก่อนนะครับ Check Time นะครับ ให้เราปรับเป็น 17 นะครับ ในส่วนของตัวนี้ให้ปรับเป็น 17 หลักการตั้งค่าของตัวเลขก็คือ ให้นับข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ แล้วก็บวกด้วยช่องว่างนะครับ ในที่นี้ก็คือปีเดือนวันนะครับ จะเท่ากับ 8 หลักนะครับ แล้วก็เว้นว่าง 1 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชั่วโมง นาที วินาทีอีก 6 หลักนะครับ แล้วก็ช่องว่างอีก 2 นะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ 8 บวก 1 บวก 6 บวก 2 ซึ่งจะได้เป็น 17 นะครับ ก็จะมีหลักการง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนในบรรทัดของ SSN นะครับ SSN ก็คือรหัสพนักงานนะครับ รหัสพนักงานนะครับ ให้เราพิมพ์ที่ช่อง SSN นะครับเป็น 10 นะครับ เพราะรหัสพนักงานของเราจะมีอยู่ 5 หลัก และเราต้องการเว้นช่องว่างไปอีก 5 นะครับ ก็จะรวมกันเป็น 10 นะครับ ต่อมาไปที่บรรทัด Sensor Line นะครับ ตัวนี้ก็คือหมายเลขเครื่องบันทึกเวลาที่เราทำการบันทึกนะครับ ตัวนี้จะตั้งเป็น 6 นะครับ ก็เพราะว่าหมายเลขเครื่องของเราจะมีแค่ 1 หลัก ต้องการเว้นช่องว่างนะครับ ช่วงว่างของเราไปอีก 5 นะครับ ก็จะรวมกันเป็น 6 พอดีนะครับพอเราตั้งค่าพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ หน้า Auto Caption ออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นการล็อกค่านะครับ ไม่ให้ค่าได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ การป้องกันการแก้ไขด้วยนะครับ ต่อมานะครับ มาถึงแท็บ ASCII Option นะครับ แท็บ ASCII Option นะครับ ให้ท่านเอาเครื่องหมายถูกที่ช่อง Calculate ออกนะครับ ปกติมันจะมีเครื่องหมายถูกหน้า Calculate นะครับ Calculate Column Width นะครับ ให้เราทำการคลิกออกนะครับ ASCII Option นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ของการส่งออก รูปแบบของการส่งออกเป็น text file นะครับ ก่อนที่เราจะส่งออกนะครับ ให้เราเลือก select ครับ ก็คือเลือก พื้นที่ที่เราต้องการเซฟไว้นะครับ ว่าจะให้ ต้องการเซฟไว้ในพื้นที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็น desktop นะครับ จะตั้งชื่อว่า inout data แล้วกันนะครับ .txt นะครับ ทำการกด save นะครับ ตัวนี้ destination file ของเรานะครับ ก็จะ ถูก วางไว้ตรงตำแหน่ง desktop นะครับ ที่เราได้เลือกไว้นะครับ ชื่อ inout data txt นะครับ เมื่อเราได้ทำการตั้งค่า destination file นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ กดที่ start export ครับ เป็นการส่งออกข้อมูลออกนะครับ เมื่อเราทำการกด start export เสร็จนะครับ ก็จะมี text file ที่เราได้ทำการส่งออกนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ตามที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถนำไฟล์นะครับที่ได้นะครับ ไปใช้งานอื่นๆต่อไปได้นะครับ และเมื่อ ถึงเวลาที่คุณต้องการส่งออกข้อมูลครั้งต่อไปนะครับ คุณก็สามารถตั้งชื่อไฟล์ใหม่แล้วกดปุ่ม Start Export ได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องกำหนด ค่า ต่างๆ เหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการกำหนดรูปแบบการส่งออก text file แล้วนะครับ